ก็ขอความเมตตาจากองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน เธอและเราทั้งหลายก็เป็นผู้กระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะหนีให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ขอพระบารมีของพระพุทธเจ้าประทานให้เราจงได้เกิดสติและกำลังปัญญาเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างหมดสิ่งที่เคลือบแคลงและสงสัย สามารถจะมีสติกำลังปัญญาและกำลังกายกำลังใจ ทำให้สิ่งที่เราปรารถนานั้นได้ตามความปรารถนาทุกเมื่อ ขอให้กำลังทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นที่รองรับจิตใจของเราให้มีความสว่างไสวเยี่ยงพระอริยสาวกทั้งหลาย แล้วก็ขอให้ผู้ที่อยู่ร่วมโลกกับเราไม่ว่าจะอยู่ใกล้เราหรือไกลเราจงเป็นผู้มีความสุขเยี่ยงที่เรากำลังถึงเถิด ขอความจริงจงได้บังเกิดต่อเราว่าชาตินี้เป็นภพชาติสุดท้ายตายเมื่อไหร่ขอให้เราได้พบพระพุทธเจ้า ขอให้เราได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันอย่างง่ายดายด้วยเทอญ